สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแชมป์สามร้อย นะครับกับในช่วงทำมาหาแดก SPECIAL นะครับ รถคันนี้เป็นรถของลูกค้าฝากขายรุ่นพิเศษ รุ่นใหญ่ ราคาดีแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับช่วงของทำมาหาแดก SPECIAL หลายๆ คนคงยังไม่ชินหูนะครับทำมาหาแดก SPECIAL คือการรีวิวรถมือสองจากลูกค้าโดยตรงมาฝากขายให้กับเรานะครับทำการรีวิวนะครับมาตรฐานเดียวกับ 300 Garagelife Showroom นะครับเราเริ่มก่อนเลยนะครับ รถคันนี้เป็นตัว Mercedes-Benz นะครับ S ห้าร้อย อี นะครับ Plug-in Hybrid รถมือเดียวออกห้างปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด รถคันนี้เนี่ยเลขไมล์ประมาณสัก แปดหมื่น กว่ากิโล สีดำเดิมจากโรงงานไม่มีริ้วรอยเลย รถสวยกิ๊บเลยนะครับ ราคารถใหม่เกือบ เจ็ด ล้านบาท แต่วันนี้ราคามือ สอง ผมเสนอขายเพียง สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ฟรี warranty ซ่อมศูนย์เบนซ์นะครับ สอง ปีเต็มนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมีการเช็คตรวจสอบจากศูนย์เบนซ์มาก่อนออกรถให้สำหรับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ และเราการันตีให้ด้วยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักชนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมาย ทางเรานั้นยินดีซื้อคืนเลยนะครับ โดยนามของ 300 Garagelife แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณเพิ่มอีก สองแสน บาททันที การันตีแบบสบายใจได้ ของแถมมีอีกเพียบนะครับ จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทางลูกค้าดึงเลขทะเบียนกลับไปนะครับ เพื่อไปใส่รถคันใหม่ ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์มี warranty เหลืออีก สอง ปีเต็ม รถเนี่ยมอกทุกอย่างที่เป็นสติกเกอร์บ่งบอกว่ารถเป็นรถศูนย์เนี่ยอยู่ครบหมด เรามาดูใน detail ของรถละกัน กันชนหน้าเนี่ยมีริ้วรอยสะเก็ดหินเกิดจากการขับขี่บ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจากการขัดเก็บงานให้นะครับ จบแนวราคานี้เราคุยกับลูกค้าแล้วให้ดูแลให้กับรถคันนี้หน่อยได้ไหมนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี Intelligent นะครับ Light System ซึ่งไฟตัวเนี้ย มันจะสวยมากเวลาตาร์ทเครื่องปุ๊บมันจะเป็นไฟ แอล อี ดี วิ่ง เหมือนไฟ daylight อะวิ่งขึ้นมาสวยกิ๊บเลยนะครับ ก็เรามาดูโดยรอบอีกทีหนึ่งรถเนี่ย สีไม่มีรอยเลย รถสวยกิ๊บล้อแม็กแทบไม่ล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยริ้วรอยเลยนะครับ สวยมากยางปี สิบแปด นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า สเปคตรงรุ่น เดี๋ยวเราจัดการเก็บงานให้หมดสำหรับคนที่จะซื้อนะครับ รถคันนี้สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณสามล้านแปดแสนถึงสี่ล้านนะครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้า เราเปิดภายในมานะครับ ภายในแทบไม่ต่างกับ เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับที่เราเคยมีมาขายนะครับ ซอกในเดิมจากโรงงานสวยกิ๊บเลยอ่ะไม่มีฝุ่นเลยอ่ะเจ้าของใช้รักษามาก หัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการจากการตกแต่งใดๆทั้งสิ้น ดูในส่วนของภายในนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลกุญแจแบบ keyless กุญแจมีครบ สอง ดอกนะครับ ปุ่ม keyless ครบนะครับเนี่ยจะมี keyless ครบหมด แล้วก็คันนี้ ห้าร้อย อี จะเป็นเครื่องแบบเบนซินนะครับ หลายๆ คนคงคิดแล้วว่าเครื่องเบนซินอัตราเร่งจะดีไหมนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเขาเคลมกันว่าศูนย์ถึงร้อยเพียง ห้าจุดสอง วิเท่านั้นเอง เมื่อวานผมได้มีการ test รถคันนี้นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบและมารีวิวให้กับลูกค้านะครับ แล้วเราก็จะมีการ test drive นะครับ รถขับขี่ดีมาก อัตราเร่งดีมาก กดปื๊ด มาเลยนะครับ แล้วก็ประวัติรถคันนี้เข้าศูนย์ที่ศูนย์เบนซ์นครปฐมนะครับ เข้าตลอดเลขไมล์สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะ book service option ทุกอย่างเต็มหมดนะครับ เรามาดูในส่วนของจอนะครับ จอของตัวนี้นะครับ หน้าปัดเนี่ยก็จะมี Navigator แล้วก็ตัวหน้าปัด dashboard ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวเหมือนกับภาพกราฟิก แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ รถคันนี้สามารถใช้ plug-in ไปตามห้างเดอะมอลล์ก็จะมีตัวเสียบให้ครบหมดนะครับ ปุ่มต่างๆเนี่ยคอนโซลด้านหน้าเนี่ยพวกวัสดุต่างๆเนี่ยนะครับก็จะหรูหราพรีเมียมนะครับ ตัวกระจกก็มีลายเซ็นคือลายเซ็นของ Mercedes-Benz ครบ รถรุ่นนี้นะครับ ความหรูหราของมันเนี่ย ผมขายมาหลายคันแล้วนะ แล้วก็ใช้จริงด้วยเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา วันนี้คุณซื้อรถใหม่ป้ายแดง เจ็ด ล้าน วันนี้ราคามือ สอง ถูกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย ใช้เครดิตคุณล้วนๆเอามาเช่าใช้ขับ คุณไปขับรับงานรับอะไรก็แล้วแต่ได้เงินคืนแน่นอนนะครับ หรือใครเอาไว้ใช้ซื้อช่วงเวลาสะดวกสบายในการนั่งไปทำงาน ไปธุระไปติดต่องานนะครับหนึ่งสร้างความภูมิฐาน สอง ความสะดวกสบายนะครับ การขับขี่ส่วนตัวนะครับ เป็นพลขับ ไม่ค่อยมีใครขับให้นั่ง เราจะขับเป็นคนส่วนใหญ่นะครับ ก็ขับขี่ดีเหมือนรถทั่วไปเลยอัตราเร่งดี แล้วก็ที่บอกว่าใหญ่นะครับ ก็นิดหน่อยเองไม่ได้แบบรู้สึกมากพอขับแล้วก็จะรู้สึกแบบธรรมดา เครื่องเสียงเป็น Burmester เรียบร้อยมาแล้ว เป็นตัวท็อปสุด เขาบอกว่าเป็นเครื่องเสียงที่แบบมีลำโพง ยี่สิบ กว่าจุดเลยนะ แล้วก็ได้พลังงานเสียงที่แบบหนักแน่น ฟังแบบคือเอางี้ดีกว่า เครื่องเสียงชุดนี้พอใส่อยู่ในรถนะครับทำให้ร้านเครื่องเสียงเนี่ยรู้สึกเซ็งเพราะว่ากูไม่ได้ตังค์จากมันแน่นอน เพราะว่ามันดีมาก เครื่องเสียงดีมาก ฟังเพราะเสียงชัดทุกอย่างระบบต่างๆ มีครบหมด ดีไซน์ของหน้าปัดผมชอบอย่างหนึ่งคือมีลายไม้ ลายไม้ตัวนี้คล้ายๆกับพวกโรลส์รอยเบนเล่หรือรถเบนซ์ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเป็นลายไม้แบบนี้ แล้วก็มีนาฬิกาบอกเวลาครบหมด หน้าปัดด้านหน้าเนี่ยก็ใช้ง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ตัว trackpad ต่างๆเนี่ยครับสามารถใช้ media radio telephone รายละเอียดของตัวรถเบนซ์ว่ามีอะไรบ้างทำอะไรไปบ้างรถเนี่ยต้องแก้ไขตรงไหนไหม Energy เหลือเท่าไหร่ ประมาณนี้เบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัวเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลัง ส่วนด้านหลังเนี่ยคือจุดไคลแม็กซ์นะครับคงได้ยินนะเนี่ยว่าผมสตาร์ทเครื่องแล้ว จะได้ยินไหมว่าเสียงข้างนอกเนี่ยดังกว่าเสียงตัวรถที่สตาร์ทอีก เพราะว่ามันเป็นระบบแบบเสียงเงียบของไฮบริดนะครับสิ่งที่เปิดมาจากด้านหลังนะครับผมชอบอย่างหนึ่งคือความสะดวกสบาย นั่งสบายหมอนเนี่ยนิ่มแบบหมอนนี่น่าจะเป็นพวกหนังขนพวกนุ่นขมขนเป็ดหรือเปล่าไม่รู้คือแบบนิ่มมาก เวลาที่เครียดหาเงินเข้าเช็คไม่ทันอะไรไม่ทันมันก็จะทำให้เราหลับสบายขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเป็นอยู่ตอนนี้ ใครที่อยากจะได้รถคันนี้นะครับ บอกเลยว่าคุณจะซื้อช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในการที่คุณจะนั่งรถไปทำงาน ใช้ระยะเวลาในการทำงาน เช่นวันนี้คุณจะไปทำงาน ห้า ชั่วโมง แต่ต้องนั่งในรถ สาม ชั่วโมง เป็น สาม ชั่วโมงที่มีคุณค่าสำหรับคุณถ้าคุณได้นั่งรถคันนี้นะครับเบาะไฟฟ้าปรับนะครับ มีปรับอุ่นร้อนเครื่องเสียงครบ จอทีวีแยกนะครับ แล้วก็แอร์ดิจิตอลแยกหน้าหลัง หลังคามาพร้อมกับหลังคาซันรูฟหน้าหลังเลยนะครับ ก็เพิ่มความหรูหราแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น option มีอะไรอ่ะมีกิมมิคนะครับ ถ้าคุณจะซื้อรถตรงนี้ต้องมี option พวกนี้นะครับ คุณจะแต่งหน้าวันนี้ ดูแล้วว่านี่จะแต่งหน้าอะไรแฟนภรรยาคุณไปด้วยก็แต่งหน้าได้หรือคุณจะอาจจะว่าส่องกระจกด้านหลังว่ามีเมียตามมาไหมวันนี้หนีเที่ยวมีเมียตามมาไหมอันนี้ก็ช่วยคุณได้นะครับเดี๋ยวเราจะเลยเถิดไปอย่างอื่นนะครับด้านหลังเนี่ยเราเดินมาก็จะเห็นไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของ S-Class นะครับแต่ตอนนี้ดูยากมากนะไม่ว่าจะเป็น E-Class C-Class ไฟท้ายจะเป็นทรงใกล้ๆกันคันนี้ เอส ห้าร้อย อี ในส่วนตรงนี้นะครับคือตัวเสียบปลั๊กนะครับตามห้างต่างๆกดเปิดออกมาก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันนะครับฝาท้ายหลังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอุปกรณ์ชาร์จแบตอยู่ครบหมดนะครับนี่ มีกระเป๋าให้คุณด้วยไม่ใช่กระเป๋าเดินทางนะกระเป๋าชาร์จแบตนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยคุณไปตีกอล์ฟก็ใส่ได้กระโปรงกระเป๋าเที่ยว holiday ต่างๆพาครอบครัวไปเที่ยวใช้ได้จริงนะครับรถขับขี่ดีสิ่งที่เราจะบอกนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาตรงไหนนะครับรถ body สวยสีสวย warranty แน่นนะครับสองปีเต็มซ่อมศูนย์เบนซ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาเพียง สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทคุ้มมากๆนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้าง body สวยไหมนะครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องของรถคันนี้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ารถมันไม่มีที่ติอะรถมันใหม่มากฝากระโปรงหน้าไม่เคยมีการแกะขยับซอกในเดิมจากโรงงานห้องเครื่องทุกอย่างสวยกริบหมดนะครับคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องแบบเบนซินแรงม้าผมคุยได้แค่แรงม้าแล้วกันแรงม้าอยู่ที่สามร้อยสามสิบสามแรงม้านะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีกร้อยกว่าแรงม้าเบ็ดเสร็จเกือบห้าร้อยแรงม้าคุณคิดดูแล้วกันคุณจ่ายอะไรเงินในราคาสามล้านกว่าบาทนะครับสามารถที่จะขับรถเทียบเท่าซุปเปอร์คาร์แล้วนะครับวันนี้เจ้า Benz S ห้าร้อย อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับจด สองพันสิบแปด ราคาเพียง สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty คุณสองปีเต็มซ่อมศูนย์เบนซ์เลยนะครับการการันตีของศูนย์เบนซ์การันตีสบายใจได้เลยคุณขับเข้าศูนย์ที่ไหนก็ได้ worldwide ในประเทศไทยได้หมดทุกอย่างนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่หมดกังวลใจได้เลยนะครับฟรีการ coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้คุณก่อนออกรถหนึ่งรอบนะครับและที่สำคัญเราการันตีว่ารถที่ผ่านจากมือเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางเรานั้นยินดีซื้อคืนเงินเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจเพิ่มให้คุณทันที สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูม แอทไซน์ สาม ศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้าก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วยอยากจะให้กำลังใจเราง่ายนิดเดียวครับ hashtag เอฟ ซี สามร้อย เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราแอบอ่านทุกคอมเมนต์สำหรับใครที่อยากจะให้นำรถมารีวิวขายแบบนี้นะครับสามารถติดต่อตามช่องทางของเราได้เลยนะครับเราขึ้นไว้ด้านล่างนะครับจะเป็น สามร้อย underscore review นะครับเข้าไปสอบถามแพ็กเกจต่างๆในการจ้างเรารีวิวได้นะครับก็สำหรับผมนี่แชมป์สามร้อยไปก่อนนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยรถดีจริงๆส่งตรงมาจาก user ผู้ใช้จริงนะครับแล้วรถประวัติดีซ่อมศูนย์เบนซ์ด้วยถ้ารถที่มันไม่สวยเราจะไม่มารีวิวให้เราเสียชื่อเหมือนกันสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะครับสวัสดีครับบอกเลยนะครับราคานี้หนึ่งเดียวในตองอูออปชั่นแบบนี้สภาพแบบนี้ warranty แบบนี้ จัดเถอะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ